สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์นะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ ดวงชะตานะคะ โดยรวมในช่วงปีนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ปีนี้นะคะเป็นปีที่เห็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางนะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะ รวมถึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ แต่สิ่งที่คนที่เกิดวันพุธกลางวันจะต้องควบคุมคือเรื่องของอารมณ์นะ ปีนี้จะเป็นปีที่อารมณ์ค่อนข้างร้อนนะคะ คิดเร็วทำเร็วแหละนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปีที่ต้องควบคุมเรื่องของทิฐิเรื่องของอีโก้ด้วยนะคะ การทำงานในช่วงปีนี้จะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือนะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานยังส่งผลในด้านดี แต่ว่าต้องระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าเรื่องของการเดินทางไปติดต่อธุรกิจการค้าการขายกับคนต่างถิ่นแดนไกล อาจจะต้องวางแผนให้มากหน่อยนะคะ แต่ถือว่างานยังราบรื่นแหละนะคะ แล้วก็ยังมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ด้วย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงปีนี้ ถือว่ารายได้การเงินนี้ก็เกิดโอกาสแน่นอนนะ หรือการลงทุนก็เกิดกำไรแหละ หรือยังเกิดสภาพคล่องนะกับเรื่องของรายได้อยู่ แต่ปีนี้ให้ระมัดระวังนะ อย่าผ่อนทรัพย์สินมากกว่า สองชิ้น ไม่งั้นจะมีการหมุนจ่ายมากนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของคนเข้ามาหยิบยืมเงินในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถ เรื่องยานพาหนะนะคะ อาจจะเป็นปีที่เรามีการซ่อมรถนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนสีรถ มีการแต่งรถเยอะ ทำให้เรื่องของการเงินอาจจะรั่วไหลออกไปนะคะ ในช่วงปีนี้นะ แล้วเรื่องของการเดินทางต่างๆ หรือความผิดพลาดจากการเดินทางอ่ะ มันอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ คือปีนี้เป็นปีที่หาเงินได้มาก แต่ว่าจะไปแบบมีปัญหากับเรื่องของการแบบใช้จ่ายกับเรื่องรถ เรื่องยานพาหนะ อ่า เป็นปีที่เรามีความรู้สึกว่า เอ้ย รถนี่อยากจะเปลี่ยนสีใหม่ เปลี่ยนทะเบียนใหม่อย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่แบบไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะก็ให้ไปควบคุมนิดนึงนะคะ แต่ก็มองว่ายังไงปีนี้ก็ยังเป็นปีที่เกิดการเงินหรือเกิดรายได้ที่ดีอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ต้องมองว่าปีนี้คนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะ แล้วก็พบรักที่ดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรักทางไกลนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่อาจจะชักนำมาให้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความรักที่มีโอกาสที่จะพัฒนา แล้วคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนผิวขาวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานด้านการเงิน หรือเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นนักธุรกิจนะนะ เข้ามาพัวพันในช่วงปีนี้ด้วยนะ ถือว่าคนโสดมีดวงนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักเนี่ย สมมติว่ามีการคบหากันมาสักช่วงหนึ่งละ อ่า เป็นปีที่แบบผู้ใหญ่อะนะ อาจจะแบบเข้ามานะคะ ถามไถ่นะในเรื่องของการแต่งงาน อ่า ปีนี้แบบเมื่อไหร่จะแต่งงาน เร่งรัดนะ เร่งรัดนะคะ น่าจะมีเรื่องของการแต่งงานได้แล้วนะ ถึงเวลาแล้วนะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นในช่วงปีนี้ก็ได้ แต่ก็มองว่าไม่เสียหายอะไร สามีภรรยานะ ก็ยังเป็นปีที่ยังรักกันอยู่นะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างหวานชื่นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ปีนี้นะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ การทำงานของไตนะคะ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบ รวมถึงนะคะ การทำงานของตับหรือฮอร์โมนด้วยนะคะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดื่มการกินให้ไปควบคุมแล้วกันนะคะ แต่มองว่าสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ยังดูแลหรือฟื้นฟูได้ แต่สำหรับคนที่แบบมีเรื่องของการเดินทางบ่อยนะคะ อันนี้เราต้องระมัดระวังด้วยเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเดินเนี่ยนะคะ เวลาจะข้ามถนนอะไรอ่ะ ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดี ไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะ แล้วก็บางคนอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหัวเข่าหรือว่าขาหรือปลายเท้าอ่ะในช่วงปีนี้ด้วย ฉะนั้นเราอาจจะต้องแบบดูแลตัวเองให้มากที่นึงนะคะ แล้วก็ต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพแหละนะคะ แล้วก็นะคะหาเวลานะคะไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะ ถือว่าปีนี้มันไม่ได้ปีที่หนักหน่วงอะไร วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้นะคะ ก็คือนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี แล้วก็วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงปีนี้นะคะ ก็คือวันศุกร์ค่ะ สีที่เป็นสีมงคลนะคะ คือสีชมพู สีม่วงนะคะ แล้วก็สีแดงค่ะ รวมถึงสีเหลืองด้วยนะคะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงปีนี้ก็คือสีขาวค่ะ แล้วก็สีดำ ทิศที่เป็นทิศมงคลนะคะ ในช่วงปีนี้ก็คือทิศเหนือค่ะ แล้วก็นะคะ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ทิศที่เป็นทิศที่ต้องระวังในช่วงปีนี้นะคะ ก็คือทิศใต้นะคะ แล้วก็ทิศตะวันตกค่ะ นะทิศตะวันตกเนี่ยมันจะเป็นทิศที่ถ้าเราเป็นทิศที่เราจอดรถน่ะนะคะ เราอาจจะต้องแบบทำทิศนี้ให้มันสะอาดนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ถังขยงขยะไปกองกันหมดเลยนะทิศตะวันตกมันไม่ได้ส่งผลดี มันจะไปทำให้เรื่องของการติดต่อธุรกิจการงานการค้ากับคนภายนอกอ่ะติดขัดไม่ราบรื่นนะ หรือการที่เราไปติดต่อธุรกิจอะไรเนี่ยพอทิศตะวันตกของเรามันไม่ มันไม่ดีนะ มันมีแต่ขยะใช่ไหม มันก็นะคะ จะทำให้เรื่องของการเงินที่เข้ามาตรงส่วนนี้ออกไปได้ง่ายนะคะ หรือได้มันลดลงหรือได้น้อยลงได้แค่ครึ่งเดียวประมาณนี้เราก็ไปทำทิศตะวันตกให้มันเกิดความสะอาดเกิดความแบบสดใสนะคะ อย่าทำให้เกิดความมืดนิดนึง ส่วนทิศใต้เนี่ยถ้าเป็นปีที่จะมีการต่อเติมซ่อมแซมโดยเฉพาะทำครัวนะคะทำได้แต่ห้ามเกินสามเดือน ต้องเร่งทำให้เสร็จต่อเติมให้เสร็จ ถ้าเกินสามเดือนหรือว่าทำแบบยืดเยื้อยาวนานเนี่ย มันจะส่งผลกับเรื่องของความรักแล้วก็สุขภาพของคนในครอบครัวก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ
ก็นะคะ
ถือว่าเป็นปีที่ดีนะ เพราะว่านะคะไพ่ความสุขเนี่ยขึ้นมาหลายใบเลยนะคะ ก็เป็นปีแห่งความสุขแน่นอน เป็นปีแห่งความราบรื่น มีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาให้การช่วยเหลือเรื่องความรักนะคะ เรื่องของนะคะ ความเมตตาต่างๆนะก็จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ รวมถึงยังมีไพ่ดาบแกร่งๆไพ่ความเป็นผู้นำไพ่ความกล้าด้วยนะคะ ซึ่งเข้ามาผลักดันทำให้ไพ่ถ้วยนะคะ มีเรื่องของความกระตือรือร้นเข้ามานะคะ หรือว่ามีเรื่องของการที่คิดจะเริ่มต้นหรือเคลื่อนไหวกับเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ ค่อนข้างมากเหมือนกันไพ่การเงินก็ยังขึ้นนะคะ ก็เป็นปีที่ไม่ขัดสนกับเรื่องของการเงินแน่นอน ถึงจะมีค่าใช้จ่ายก็ตามนะ แต่ก็เป็นปีที่การเงินนะไม่ขาดมือสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ